เอาละครับผมนะครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องสัตวบาลไกรสนนะครับผมวันนี้นะครับ ผมนะครับจะพาจะพาทุกคนนะครับมาดูนะครับ ลูกของเจ้า ซี วาย นะครับศูนย์เก้าหกนะครับ อ่ะลูก อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อ่านี่นะครับก็จะเป็นนะครับลูกของเจ้า ซี วาย นะครับศูนย์เก้าหกนะครับ เอ่อแม่ก็จะประมาณนี้ครับทรงแม่ดูสวยดีนะครับทรงแม่ ดูนะครับโอ้โหอย่างสวยเลยนะครับเนี่ยอายุแค่หนึ่งสัปดาห์แค่นั้นเองนะครับดูครับแขนขานะครับแขนขามาครับหลังยาวนะครับ ลูกของเจ้า ซี วาย นะครับศูนย์เก้าหกนะครับเป็นเพศเป็นเพศผู้นะครับผมเป็นเพศผู้นะครับอ่าดูมากดูนะครับดูนะครับหน้าหน้าอะไรได้หมดทุกอย่างนะครับ ใจลูกสวยดีมากเลยนะครับเจ้า ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับผมดูโครงสร้างลักษณะของแม่นะครับจะยาวนะครับ สวยดีนะครับ ก็ โอ้ดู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 ด้วยนะครับผมดูด้วย อยู่ใกล้ไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวดูลูกนะครับ โอ้จะชนแล้วนะฮะ อ่าไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะแม่เขาค่อนข้างที่จะห่วงลูกนะครับผม นะครับดูนะครับผมแขนขาใหญ่นะครับผมแขนขาใหญ่ยาวนะครับผม อ่า หูหูยาวนะครับหน้าได้นะครับ อ่าหน้าได้โอ้ดูการยืนดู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 การยืนนะครับ โอ้เจ้าลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับผมลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับผมโอ้อย่างสวยเลยครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป พ่อให้ดูนะครับพ่อมันก็สวยนะครับ ออกลูกมาก็สวยแน่นอนครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังผสมลูกของเจ้า ซี วาย นะครับผมเดี๋ยวมาดูการกินนมนะครับดูครับโอ้โหลูกของเจ้า ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับกินนมดีนะครับกินนมดีนะครับ กินนมดีเลี้ยงลูกดีนะครับแม่นี้นะครับ แม่ค่อนข้างที่จะที่จะดื้อหน่อยนะครับผม แม่ค่อนข้างที่จะ ดื้อหน่อย ดูนะครับการกินนมนะครับ โครงสร้างลักษณะแม่ก็สวยมากเลยนะครับแม่แม่ขาวนะครับออกลูกมาแดงนะครับผม โอ้ชนชนชนนะครับแต่ก็ไม่กลัวนะครับผม ไม่กลัวไม่กลัวนะฮะ อ่าครับผม ดูนะครับ โครงสร้างลักษณะของแม่นะครับโอเคเลยนะครับผม แม่ เป็นแม่ขาวโบ๊ทนะครับ ดูครับอ่าลูกกินนมแล้วนะครับผมลูกเจ้า ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับผม ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับผมแขนขาใหญ่นะครับผมอายุแค่เพียงหนึ่งสัปดาห์นะครับผม นะครับลูกเจ้า ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับอ่าแม่แม่แม่จะชนนะครับผม แม่จะชนนะครับ ตัวนี้นะครับ โอ้แขนขาใหญ่มากนะครับแขนขาใหญ่มากนะครับ ดูนะครับแขนขาใหญ่มาก อ้าวโอ้โหแม่ดุมากเลยนะครับผมแม่ แม่ดุมากนะครับ แม่ค่อนข้างที่จะดุมากนะครับผม แต่ก็ไม่กลัวนะครับไม่กลัวไม่กลัวครับ โอ้โหดูครับการกินนมนะครับโอเคเลยนะครับ การกินนมโอเคเลยนะครับ นั่นดูครับ โอ้โหดูครับวิ่งให้กล้องอย่างเดียวเลยนะครับ ดูหน้าลูกนะครับดูหน้าลูกดูทรงลูกนะครับดูทรงลูกโอ้โหดูครับ แขนขาใหญ่มากเลยนะครับผม แขนขายาวใหญ่นะครับยาวใหญ่สวยมากครับผมเอานอนแล้วนะครับนอนแล้ว นอนแล้วอ้าวแม่ นอนแล้วนอนแล้วแม่ห่วงมากเลยนะครับอายุเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์นะครับ ลูกอายุเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์นะครับโอ้สวยมากครับสวยสวยครับสวย ลูกตัวผู้นะครับผมเพศผู้นะครับ ลูกของเจ้า ซี วาย นะครับศูนย์เก้าหกนะครับผมใครที่ผสมไว้ก็ ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะครับ พวกตระกูล ซี วาย นะครับผม ท่านใดที่ผสมเอาไว้ก็โอเคเลยนะครับ ยังไปต่อได้นะครับหลังไม่ค่อยสั้นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวมันจะค่อยขยายทีหลังนะครับ ดูแขนขาเอานะครับแขนขาใหญ่แน่นอนครับตัวนี้ครับสวยแน่นอนครับอนาคตไปไกลครับ อนาคตเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับ แม่เขานี่ดุอย่างเดียวครับแม่เขา โอ้โหเขา เขาเอาเรื่องเลยฮะแม่เขา ดูครับลูกเขาครับ ลูกอายุหนึ่งสัปดาห์นะครับผมลูกอายุหนึ่งสัปดาห์นะครับ ค่อนข้างที่จะหวงนะครับ หวงลูกนะครับ เพราะว่า ดูครับอย่างสวยฮะ อ้าวจะชนนะครับผมก็ไม่กลัวกันนะครับไม่กลัวไม่กลัวครับ เริ่มรู้จักเลียนั่นเลียนี่แล้วนะครับเริ่มรู้จักเลียแล้วครับ ลูกของเจ้า ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับผมเจ้า ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับไม่ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับดูแขนขานะครับดูแขนขาใหญ่อะไรใหญ่หมดทุกที่ทุกทางนะครับผม ก็อันนี้ก็จากที่ฟาร์ม นะครับ จากที่ฟาร์มนะครับ พอดีขออนุญาตสัตว์บาลแล้วนะครับ ไม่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 กินเชือกลูกไม่กินเชือก ไม่เอ๊หนูไปแล้ว มานี่ลูกไม่กินเชือก ดูนะครับผมแขนขาใหญ่แน่นอนครับ สำหรับใครที่ผสมไว้นะครับโอ้แม่ดุมากเลยนะครับผม แม่ดุมากนะฮะ เดี๋ยวตบแม่ง <laughs> อย่าดุนะครับอย่าดุนะครับผมอย่าดุนะ ถ่ายคลิปอยู่นะครับ โอ้อย่างสวยอ่ะน่ารักครับผมน่ารัก เอา เอาเลยครับ แม่ดุมากครับผมแม่ดุครับ โอเคนะครับผมก็เอามาฝากกันเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังผสมลูกเจ้า ซี วาย ศูนย์เก้าหก อยู่นะครับก็ จะเอามาฝากนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับว่าเอ้ยลูกของเจ้า ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับที่เราคนเอ่อที่เราเราผสมที่เกษตรกรผสมนะครับ ก็ทรงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับดูทรงแม่มันนะครับทรงแม่มันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับใหญ่ยาวนะครับแต่ค่อนข้างที่จะดุหน่อยนะครับ แล้วลูกก็เลยออกมาได้อย่างสวยงามนะครับผม สวยสวยสวยครับสวยจริงๆครับผม สวยจริงๆครับอ่านี่นะครับผม ดูครับแข็งแรงนะครับแข็งแรงกินนมดีนะครับแขนขาใหญ่นะครับดูครับแขนขาใหญ่มากเลยนะครับหลัง หลังก็น่าจะยาวนะครับผมว่าตอนนี้มันยังไม่ยาวนะครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็เริ่มยาวเองนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สำหรับใครที่ผสมนะครับเจ้า ซี วาย นะครับศูนย์เก้าหกนะครับไม่ดุนะครับอ่ะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับคลิปนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ช่องของผมด้วยนะครับช่องสัตวบาลไกรสนนะครับผม ขอขอบคุณครับผม สวัสดีครับ